เต็ม สิบ ผมให้ สิบ เลยนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์พระรามสาม ภายในเปิดออกมานี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ฝาท้ายเปิดด้วยสวิตช์ไฟฟ้า ปิดด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะฮะ หรือว่าจะเปิดจากด้านหน้าก็ได้นะครับ
รู้จักมือหนึ่ง มาส่องใจ มาที่นี่ ไม่มีมกเม็ด คุณภาพจัดเต็ม ไม่เล็กรอใจ รถบ้านท้าแน่นอนไม่มีหลอก ทุกตำหนิบอกหมด
สนับสนุนโดย iRepair ฟื้นฟูภายในรถฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้ว จังหวัดอุดรธานี มาที่นี่ครบจบรถคุณจะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง ขับรถแบบสบายใจหายห่วง รถเสียเราซ่อมให้ต้อง My Car Service Plus สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นผู้บริหารเบนซ์พรหมพิสัย วันนี้ผมอยู่กับ BMW X สาม x Drive สองจุดศูนย์ Diesel Highline นะครับ ประวัติรถคันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ วันจดทะเบียนนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบสาม จด สองพันสิบสี่ นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี สี่ สูบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แม็กขอบ สิบแปด ยางเบิกใหม่ทั้ง สี่ เส้น ยางมิชลินนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ประวัติรถคันนี้มือแรกเนี่ยเข้าศูนย์พระรามสามนะครับ รถที่นี่เป็นรถฝากขายทั้งหมดนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องขายรถตามสภาพนะครับ คำว่าตามสภาพเนี่ย รถสีมายังไงก็คือแบบนั้นนะครับ เบาะภายในทุกอย่างนะฮะ อุปกรณ์การใช้งานก็คืออยู่แบบนั้นเลยนะฮะ อาจจะมีการสึกหรอไปตามการใช้งานนะครับ อันนี้คือตามสภาพสำหรับผมนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์มีปัญหานะฮะ อุปกรณ์ส่วนควบมีปัญหา อันนี้ผมไม่รับรีวิวแล้วนะครับ อะไรที่จะทำให้ลูกค้าผมซื้อไปซ่อม อันนี้ผมไม่ขายให้นะครับ คุณจะต้องทำมาให้ครบจบก่อนนะฮะ ไม่งั้นผมส่งรถกลับคืนไปเลยนะครับ มันจะเสียค่าส่งนะครับ สำหรับคันนี้สีไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ สีเดิมทั้งคัน รถนี้พร้อมใช้ทุกอย่างนะฮะ เต็มสิบผมให้สิบเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในพร้อมกันกับผมเลยนะฮะ ภายในนี้เขาค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ เลขไมล์ก็ใช้งานน้อยนะครับ แสนสองเท่านั้นเองนะฮะ นี่ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแล้วนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานก็ยังใช้งานได้ครบหมดนะครับ ผมเจอตำหนิตรงปุ่ม iDrive ลอกนะครับ นี่คือตามสภาพของผมนะฮะ มันเกิดจากการผ่านการใช้งานมานะครับ ตรงนี้ผมมีสปอนเซอร์ทำให้ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำก่อนนะฮะ ต้องให้ เอฟ ซี เห็นสภาพจริงก่อนเท่านั้นนะครับ ขับดีนะครับ คันนี้ผมได้ลอง test ดูแล้วนะครับ เลขไมล์ก็เพียงแสนสองยังถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ ปีละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะฮะ
อยากได้รถใช้แบบเจ้าของเก่า แต่หมุนใหม่ ไม่มีเรื่องเล่า รถดีโดนใจแสนประทับ
ขับไปไหนก็ไว้ใจได้ เป็นคนที่ใส ไว้ใจได้ รถบ้านแท้ไม่หลอกใคร ตัวจริงชัวร์ไม่โม้ เป็นคนที่ใสไปเลยโชว์ อำเภอโพนพิสัยมาตรงนี้ รถดีๆมีให้ทุกท่าน คุณภาพแน่นเกินคาดหวัง ลองมาด้วยตัวแล้วจะมันสนั่น รถวิ่งดีเลื่อนไหลไม่มีสะดุด ทุกโค้งทางแสนสุข ไม่มีฉุด ราคาดีงามจะต้องได้ แวะเป็นคนที่ใสไปตอนนี้เลย เป็นคนที่ใส ไว้ใจได้ รถบ้านแท้ไม่หลอกใคร ตัวจริงชัวร์ไม่โม้ เป็นคนที่ใสไปเลยโชว์
รถคันนี้ภายนอกเขาไม่เคยทำสีนะครับ ฉะนั้นแล้วห้องเครื่องทุกอย่างจะต้องอยู่ในสภาพเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะ ซอกแก้มเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบมากนะครับ ขับประหยัดนะฮะ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร สบายๆนะครับ มาเช็คด้วยเครื่องวัดสีว่าสีเดิมจริงหรือเปล่านะครับ เริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะครับ นะฮะ ยี่สิบสี่เท่านั้นเองนะฮะ แก้มหน้าขวานะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือสีเดิมนะครับ จากโรงงานนะฮะ นี่ ห้าสิบเก้า นะครับ สาม สามสิบ นะครับ เอาเช็คใหม่นะ สามสิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวดูท้ายกันบ้างนะครับ หก แปดสิบหก นะครับ รถเดิมมากนะ ไม่ถึงร้อยนะครับ ห้าสิบ นะฮะ จากโรงงานต้องต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ นี่ก็ สามสิบ นะครับ เนี่ย หลักสิบหมดเลยนะครับ นี่ก็ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวดูแก้มซ้ายหน้านะครับ นี่ก็ สี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังคากันบ้างนะฮะ อันนี้ ห้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ถ้าคุณกดติดตามช่องนี้คุณจะได้การรายงานรถแบบตรงไปตรงมาจากผมทุกคลิปเลยนะครับ ตรงตามที่ผมรายงานไหมครับ
ตรงมากๆค่ะ พี่ประทับใจตั้งแต่ฟังไลฟ์แล้วแหละว่าแบบเราเป็นคนพูดอะไรที่มันแบบว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่หมกเม็ด
เป็นคนที่ใสไกลไพ่ไว้ใจได้ขับปาไปหลอกไกลจนใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สาวเลยไม่ช้าไปจับเลยไง เป็นคนที่ใสไก ไพ่ไปใจได้ขับไปหลอกไกลจนใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สายลมเลยไม่ช้าไปจับเลยไง อยากขับเป็นต้องมาโพนพิสัย ที่นี่รถบ้านตรงใจใช่เลย ผ่านมือเจ้าของจริงไม่ต้องเคย ขับไปใส่ใครก็ยังมั่นใจ